สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับอิคคิว
และผ่อน
FamilyFun อีกแล้ว
วันนี้เรามาทำอะไรครับเด็ก
วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเม็ด aquabeads นั่นเองละบอล
อุ้ย
ก็คือ aquabeads เนี่ยเป็นของเล่นที่คิวกับเลบอนชอบมากเหตุผลที่พวกเราชอบเนี่ยก็ว่ามันเล่นง่ายพกพาไปไหนมาไหนสะดวกแล้วก็เพลิดเพลินฝึก
แล้วมันก็ปลอดภัยด้วย
ใช่แล้วก็เพลิดเพลินแล้วก็ฝึกสมาธิด้วยนะเลบอน
ๆว้าว
ใช่
แล้วไงต่อครับ
แล้วมันเนี่ยสามารถเป็นของขวัญให้ครอบครัวเราได้ด้วย
แล้วบอกเลยนะ aquabeads อันเนี้ย
เดี๋ยวเป็นของขวัญให้ครอบครัวยังไงลูก
ก็เพราะว่า
ว่า
อาควา
ตอนเราทำเสร็จไง
อ๋อทำเสร็จสามารถให้เป็นของขวัญให้ครอบครัวให้เพื่อนๆได้ด้วย
ใช่แล้วก็สามารถตกแต่งพกพาไปกระเป๋าไปอะไรก็ได้
ใช่
โอ้ว้าว
บอกเลยแต่ที่ aquabeads ที่เราจะมารีวิวไม่เหมือนใครแน่นอนครับทุกคน
ทำไมอ่ะ
เพราะมันคือ aquabeads ดาบพิฆาตอสูร
อ้าวอีคิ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 ว
อะไรเหรอ
แล้วเสื้อเราอ่ะเราจะมารีวิวแบบนี้เลยเหรอ
แต่ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน เป็นไงเลยว่าแต่งตัวแบบนี้ค่อยเข้าหน่อย
โอ้ย
นี่และนี่ก็คือ aquabeads ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับนี่
ว้าวกล่องแค่นี้อะครับเนี่ย
ใช่ครับแล้วบอกเลยว่านี่คือสินค้าตัวใหม่ของ aquabeads นั่นเองนี่แล้วบอกเลยนะเลยบอลกล่องแค่นี้เนี่ยไม่ต้องซื้ออะไรมาเพิ่มเลยแกะปุ๊บเล่นปั๊บได้เลย
จริงเหรอ แล้วมันมีกี่เม็ดอะเนี่ยที่เนี่ย
กี่เม็ดเหรอ 3,500 เม็ดเลยนะเลยบอล
โอ้3,500 เม็ดแล้วใส่อยู่ในนี้เลยเหรอ
ใช่แล้วบอกเลยว่าเราสามารถ
ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มเลยเหรอ
สร้าง ใช่ไม่ต้องซื้อเลยแล้วบอกเลยว่าเราสามารถสร้างสรรค์ตัวละครทั้งหลายได้เลยไม่ว่าจะเป็นทันจิโร่แล้วก็
เซนิสึ
ตัวละครอีกมากมายนี่เลยครับ
โอ้มีครบทุกตัวเลยใช่ไหมครับในนี้
ใช่ ครับ
ว้าวโหแค่พ่อไม่เคยเล่นแค่เห็นก็อยากเล่นแล้ว
ใช่โอเคครับงั้นก่อนที่จะไปเล่นอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับอิคคิวเลบอนถึง 500,000 sub นะครับโอเคงั้นไปดูกันไปวู้แต่อย่างแรกต้องแกะกล่องก่อน
เฮ้ยคิวคิวนี่จะลองใช้ดาบลองตัดเลยนี่
เฮ้ยดาบเซนิสึเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเลบอน นี่เขามีที่แกะให้อยู่ไม่จำเป็นต้องใช้
เอาเหรอหรือว่าต้องใช้ดาบตัด
นี่แกะแค่นี้ครับง่ายๆนี่ครับก็ดึงออกมาปุ๊บนี่ฟึบมันก็จะกลาย
ก็จะเจอลายนี้นะคะ
นี่
มีคู่มือด้วยเหรอครับนี่
ใช่เขามีคู่มือได้แต่ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเราอ่านไม่ได้แต่บอกเลยนะเพื่อนๆแค่ดูคลิปนี้นะก็สามารถเล่นเป็นเพราะเล่นง่ายมากเลยใช่ไหมเลยบอล
อ้าว
ใช่ครับ
ฟึบหุ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นเม็ดที่เขาให้บีบลงไปนะครับด้านต่อไปแล้วก็อู้นี่คือ aquabeads นะครับเยอะมากเหมือนเป็นที่ฉีดน้ำนะครับนี่
อ๋อพอเล่นเสร็จเราต้องฉีดใช่ไหม
เวลาใช้เสร็จ ใช่แล้วก็อันนี้นะครับก็เหมือนเขาบอกวิธีการต่างๆแล้วก็แนะนำนี่นะครับเราก็ได้จัดโต๊ะอะไรมาเรียบร้อยแล้วคือต้องมีดาบต้องมีอะไรด้วย
แล้วก็มี
เอาเพื่อเข้ากับบรรยากาศใช่ไหม
ใช่บรรยากาศดาบพิฆาตอสูรต้องมีดาบ
โอเคครับ
นี่แต่นี่ เขาให้ซองเรามานะครับเราก็เอามาหยอดใส่พวก ถ้วยพวกอะไรครับแต่ถ้าเพื่อนคนอื่นเนี่ยมีพวกถ้วยใส่สำหรับมันอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้
อ๋อตอนนี้เราถ้วยที่เรามีที่บ้านมาแยกเม็ดสีแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
เพื่ออะไรครับที่แยกแบบนี้
เพราะว่าเวลาหยิบจะหยิบง่ายๆ ขั้นตอนการทำนะครับคือนี่เราเอาอันนี้มานะครับนี่คือแล้วเราก็เอาวางไว้กับตัวละครที่เราเลือกปุ๊บ เสร็จแล้วพอเราได้มาแล้วเราก็เลือกสีแต่ละสีวางไปปุ๊บเริ่มจากด้านล่างกันละกันนะ
นี่ก็สีดำหยอดไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วคิว
อุ้ย
ว้าวผมมาแล้ว
ได้
อุ้ยต่อเหมือนมากเลยดูบอลดูเขาต่อดิ
ฮะ
ต่อเหมือนมากเลย
อะไรอ่ะ
ผม
เดี๋ยวนี่
อ๋อนี่เหรอโอเคโอเค ว้าว โอ้เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างครับ
คือภูมิใจมากครับทุกคนเสร็จแล้ว นี่ปึ๊บที่เหลือนะครับเราก็แค่เอาน้ำนะครับมาฉีด
ให้มันทำเสร็จแล้วมันก็รู้สึกแบบเหมือนเราทำอะไรสำเร็จเราดีใจไหม
ดีใจ
นี่ครับเรามาดูก่อนครับตอนแรกมันก็ยังไม่ติดกันใช่ไหมมันจะเป็นแบบเหมือนพอโดนน้ำแล้วมันจะติดกันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่เหมือนมันจะแบบ เหมือนมันจะเป็นกาวหรือเปล่าวะ
โอเคเดี๋ยวเราลองดูนะครับ
น่าจะ ครับกินแล้วนะฟึบ
ฉีดให้ชุ่มๆเลยครับ
ทิ้งไว้ก็สักประมาณ20 นาทีครับ
A few moments later.
นี่
มันออกมาเป็นแผ่นนี้เลยเหรอ
มันน่าจะเราน่าจะทิ้งไว้นานมากเลยนะครับ
ตอนแรกบอก20 นาทีนี่หายไปเป็นชั่วโมงใช่ไหม
ใช่
มันก็เลยโอ้ยเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
อุ้ยเท่ไหมเลบอน
โอ้เท่มากครับลองเปรียบเทียบกับหน้าสิ
นี่
<laughs> ไหนพ่อดูสิมันเป็นยังไง โอ้มันก็เป็นแบบมันก็เหมือนอยู่นะเนี่ยโอ้แต่มันยังเปียกๆนิดๆนะคิว
ใช่เราอาจจะต้องตักไว้อีกหน่อย
โอเคแต่ว่ามันติดกันถ้าเราฉีดไม่แห้งมากเนี่ยหรือเราฉีดไม่เยอะเนี่ยตรงพวกนี้มันอาจจะหลุดออกจากกันเห็นไหม
แต่นี้เรารีบ ใช่เพราะมันเป็นตรงที่แบบเก็บรายละเอียดมากผมของทันจิโร่เขาฟู
ข้อต่อ โอเคอ่ะเป็นผลงานของอิคคิว เพื่อนๆว่าเหมือนไหมครับ
เนี่ยใครว่าเหมือนคอมเมนต์มาด้วยนะคะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นผลงานของผมนะครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราเอาไปเก็บก่อน
โอเคงั้นต่อไปเราจะทำอะไรต่อครับน้องเลบอน
เซน
เซนิสึโอเคงั้นเราเริ่มทำตัวที่2คือเซนิสึกันเลยไป้าย
คันมากเลยครับ
คัน
วิคันนะครับ
เอาวิกออกก่อนก็ได้ครับ โอเค
โอเคโอ้โหลูกขึ้นมาครับ
แล้วคุณไม่ถอดแต่แรกครับหรืออยากให้มันเพื่อความอิน
เพื่อความเหมือนครับ
อ๋อเพื่อความเหมือนแต่ตอนนี้ไม่สนความเหมือนแล้ว
ใช่ครับ
เหงื่อเต็มครับ
นี่นะครับทุกคนช่วงระหว่างรอน้องเลบอนนะครับของผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับทุกคนแล้วก็บอกเลยว่า aquabead หรือว่าเม็ดบีดมหัศจรรย์เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าใครอยากได้นะครับก็สามารถซื้อได้ที่ kidzandkai นั่นเองนะครับหรือว่าจะไปซื้อ
โอเคเข้าไปที่เว็บไซต์ kidzandkai ใช่ไหมครับ
ใช่หรือว่าจะไปซื้อที่ Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ
โอเคส่งตรงถึงบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับและยังสามารถซื้อได้ที่ร้านซิลวาเนียนมาร์เก็ตแผนกของเล่นในห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับทุกคนนี่เลยครับ
ใครสนใจก็ซื้อได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับโอ้เลบอนก็ได้เป็นรูปเป็น
Yes, Daddy.
เฮ้ย
ร่างเลยนะ
เผลอแป๊บเดียวได้ตาได้หัวแล้วเหลือแค่ผมตรงนี้เองสุดยอด
เนี่ยทุกคน
เออเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้โห
เนี่ยว่าสิ่งนี้คือของผมนะครับนี่
สุดยอดจับมือหน่อย โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหนดูดิเหมือนไหมหูเอาซะเหมือนเลยเนี่ยเดบอน โอเค แต่ไม่เหมือนนะคนทำเป็นผมดำทำไมเนี่ยมันเป็นผมทอง
ก็ผมถอดวิกแล้วนะครับเพราะว่า
อ๋อโอเค
เหงื่อซกเต็มตัว
ขั้นตอนต่อไปต้องทำไงครับ
ก็ฉีดน้ำยานะครับ
A few moments later.
นี่ครับเสร็จแล้ว เป็นไงครับนี่สวยไหมครับน
ว้าว
ไหนี่ดูสิสวยครับ
เป็นรูปจริงๆเลย
ใช่อันนี้นี่อันนี้ของผมก็เป็นทันจิโร่นะครับ
ว้าว
นี่กับเซนนิสึ
นี่ของน้องระวังก็เป็นเซนิส
ปึ๊บโอ้โห นี่น่ารักดีอ่ะ
ใช่
เฮ้ยเหมือนอยู่นะเนี่ย
ผมก็รู้สึกว่ามันสวยดีนะทุกคนพอเวลาทำเสร็จแล้วภูมิใจไหมครับเลบอน
ใช่ครับแล้วตอนทำมันก็ดูแบบฟินดีครับ
ฟินใช่ไหม แล้วพอทำเสร็จแล้วเป็นไง
ก็รู้สึกภูมิใจนะนี่ผมอะไรของคุณ
ภูมิใจครับ
พอดีเซนนิสึไปลบมาหัวยุ่งนิดนึงใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ
นี่ครับก็คืออันนี้นะทุกคนก็คือ aquabead หรือว่าเม็ดบีดมหัศจรรย์นั่นเองนะทุกคนสามารถซื้อได้ที่ร้าน kidzandkai นั่นเองหรือว่าจะไปซื้อที่ Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ
ใช่หรือร้านซิลวาเนียนมาร์เก็ตในห้างสรรพสินค้าแผนกของเล่นได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคหรือสั่ง ONLINE ก็จะส่งตรงถึงบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ถึงบ้านเลยครับ
โอเค
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe คนละหนึ่ง Subscribe นะจะได้พลาดคลิปมาจาก EQ
เลบอน
Family Fun สำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
บา ย
ว้าว
สวัสดี
โอ้ย ดาบพิฆาตอสูร